สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ วันนี้บ้านไร่วังพยอมพาเพื่อนๆมาดูสมุนไพรใกล้ตัวอีกชนิดหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ พริกไทยนะคะ พริกไทยเป็นสมุนไพรรสเผ็ดร้อนนะคะ แต่ก็มีสรรพคุณ ดีเยี่ยมอย่างมากมายนะคะ นี่ค่ะ ดกนะคะ บ้านไร่วังพยอมก็เก็บ เอาไปกินเรื่อยๆนะคะ นี่ยังอยู่อีก สามสี่พั่วนะคะ ตอนนี้เขาเริ่มแตกดอก แตกยอดแล้วนะคะ นี่ค่ะ ใบยังอ่อนๆอยู่เลยนะคะ วันนี้บ้านไร่วังพยอมก็จะพาเพื่อนๆมา รู้จักสรรพคุณของพริกไทยกันนะคะ พริกไทยเป็นพืช ที่ มีต้นกำเนิดมาจากประเทศอินเดียนะคะ เป็นพืช เขาเรียกว่า เป็นพืชเถาเลื้อยนะคะ สูงประมาณห้าเมตร เป็นพืชเศรษฐกิจ สำคัญอีกชนิดหนึ่งนะคะ มีถิ่นกำเนิดที่จะปลูกกันในประเทศไทยที่มากที่สุดนะคะ ก็คือ จังหวัดจันทบุรีตราด แล้วก็ระยองนะคะ สรรพคุณ ทางสมุนไพรของเขานี้คือเป็นราชาแห่งเครื่องเทศ มีรสชาติเผ็ดร้อนสามารถนำมาทำอาหาร พริกไทยมีสาร ต้านอนุมูลอิสระ ช่วยรักษาและป้องกัน การเกิดโรคอัลไซเมอร์ได้นะคะ พริกไทยมีสรรพคุณ อีกมากมายนะคะ สรรพคุณของเขาอีกชนิดหนึ่งนะคะ ที่เห็นเห็นกันแล้วก็จะมีกันจะเป็นกันมากนะคะ ก็คือ ต่อต้าน โรคมะเร็งนะคะ อันนี้โดน อากาศที่ร้อนจัดแล้วก็มาฝนตกใบไหม้เลยนะคะ วันนี้บ้านไร่วังพยอมก็พาเพื่อนๆมา ดูพริกไทยแล้วก็มารู้จากสรรพคุณของเขากันนะคะ อันนี้ก็ เก็บไปแกงได้แล้วนะคะ นี่ค่ะ กำลังสวยเลยนะคะเม็ด นี่ค่ะ วันนี้บ้านไร่วังพยอมก็ มาบอกกับเพื่อนๆ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ